สวัสดีครับนานา FC ทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพานานาทุกท่านนะครับ มาดูเทคนิคในการที่จะ ประกอบฝาปิดดุม นะครับ ในรถ Isuzu โดยที่ไม่ใช้กาวประเกนนะครับ นานา FC ทุกท่านก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วเนาะนะครับ ในขั้นตอนคู่มือการติดตั้งปกติของ ฝาปิดดุมตัวนี้นะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ปิดลูกปืน นะครับ ตัวนี้เอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ น้ำโคลนนะครับ เศษฝุ่น เศษดินอะไรก็ตามนะครับ เข้าไปโดนบริเวณตัว ลูกปืนของเราได้นะครับ หรือว่าบริเวณนี้ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการติดตั้งปกติเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทากาวประเกนบางๆนะครับ แต่ว่า หากเราทากาวประเกนนะครับ แล้วกาวประเกนตัวนั้นน่ะมีคุณสมบัติที่ดีมากๆอย่าง 1207B นะครับ ประมาณนี้ ก็จะทำให้ขั้นตอนการถอดน่ะยากมากๆนะครับ ซึ่งจะทำให้ฝาตัวนี้เสียหายได้นะครับ ก็เลยจะพานานาทุกท่านนะครับ มาดูเทคนิคนะครับ ในการที่จะประกอบฝาปิดดุมตัวนี้นะครับ โดยที่ไม่ใช้กาวประเกน นะครับ นานาทุกท่าน ก็ต้องบอกกันว่าเทคนิคนี้นะครับ นานาทุกท่านจำเป็นจะต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ ประแจปอน นะครับ เทคนิคหลักๆสำคัญเลยนะครับ ก็คือ ค่าขันปอนนะครับของน็อตซึ่งเขาจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย6ตัวนะครับนานาทุกท่านนี่ นะครับ6ตัวนะครับ ก็นานาควรจะล้างเกลียวเขาด้วยเนาะนะครับ ก็คือทำความสะอาดเกลียวให้เขาเป็นแบบใสๆลักษณะนี้นะครับ เพื่อในขั้นตอนการไล่นั้น ค่าขันของประแจปอนเนี่ยจะได้ตรงกันเท่ากันทุกตัวนะครับ แล้วก็จะมีลำดับของการขันด้วยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ เราติดตั้งฝาปิดดุมโดยไม่จำเป็นจะต้องใช้กาวประเกนนั่นเองนะครับนานาทุกท่านอ่ะโอเคเดี๋ยวนานาทุกท่านตามผมไปเลยเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับนานาทุกท่าน ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้นานาทุกท่านร้อยน็อตปกติเลยนะครับ ไม่มีอะไร พิเศษเลยนะครับนานาทุกท่านก่อนที่จะร้อยน็อตนะครับ ก็ทำความสะอาดบ่า เนี่ยนะครับ ด้วย อะไรก็ได้นะครับไอ ที่ล้างจานอะเรียกว่าอะไรสกอตไบรท์ขอไปนานาทุกท่านด้วยสกอตไบรท์นะครับ ใช้น้ำยาล้างจานก็ได้ครับทำความสะอาดตรงนี้นะดีๆนะครับ แล้วก็บริเวณบ่านะครับ เอาให้สะอาดเลยนะครับ อย่าให้มีตามมดหรือว่าคราบขี้เกลือใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือให้เขาสะอาดเลยนะครับ แล้วก็อาจจะใช้สเปรย์น้ำยาล้างอเนกประสงค์นะครับ ฉีดทำความสะอาดให้เขาแบบ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับเนี่ยให้เขาแบบ สะอาดใสกิ๊กๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คือขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือตัวบ่าของฝาปิดดุมกับตัวบ่าของดุมเนี่ยจะต้องสะอาดนั่นเองนะครับนานาทุกท่านอ่ะก็ขั้นตอนแรกก็ให้นานาทุกท่านร้อยน็อตเข้าไปเลยนะครับ ให้ครบทั้ง6ตัวนะครับนานาทุกท่าน สำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับนานาทุกท่านก็จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือขั้นตอนของการขันน็อตนั่นเองนะครับ การขันน็อตก็จะมีลำดับการขันนะครับนานาทุกท่านก็เป็นหลักการเดียวกับการขันน็อตล้อนั่นแหละฮะนานาทุกท่านเป็นแบบรูปดาวนะครับ อย่างนี้ครับนานาทุกท่าน ผมจะเริ่มจากตัวนี้นะตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6อีกทีนะครับนานาทุกท่าน ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5และก็ตัวที่6นะครับนานาทุกท่าน สำหรับ การขันน็อตนะครับ ผมก็จะใช้ประแจปอนที่มีความละเอียดสูงนะครับ เดิมทีนะครับ ค่าขันของน็อตจุดนี้นะครับ จะอยู่ที่ 10 นิวตันเมตรนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ เราไม่ได้ทากาวประเกณฑ์เพราะฉะนั้นผมก็จะเพิ่มค่าขันขึ้นเป็น 12 นิวตันเมตรนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวน็อตเนี่ยมีแรงยึด ที่มากกว่าปกตินิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ น้ำโคลนนะครับ หรือว่าค่าฝุ่นเศษดินต่างๆนะครับ ที่เราวิ่งผ่าน มลภาวะบนท้องถนนเนี่ยเข้าไป เจอกับลูกปืนได้นะครับ หรือว่าจระบีที่ชโลมอยู่ลูกปืนนะครับนานาทุกท่านนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดนะครับ ข้างนอกเข้าข้างในไม่ได้ ข้างในก็ต้องออกมาข้างนอกไม่ได้ ก็คือจาระบีที่เขาโดนความร้อนนะครับจากการหมุนของล้อเนาะนะครับเขาก็จะมีความร้อนที่สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะละลายเป็นน้ำนะครับ ละลายเป็นของเหลวนะครับ ก็จะกันไม่ให้จาระบีเนี่ยนะครับ ซึมออกมาได้ นะครับนานาทุกท่านก็จะเป็น2กรณีไปนะครับนานาทุกท่านก็คือ ไม่ให้คราบสกปรกข้างนอกเข้าไปข้างใน แล้วก็ไม่ให้จาระบีที่ละลายอยู่ด้านในออกมาด้านนอกนั่นเองนะครับ ประมาณนี้อ่ะโอเค เดี๋ยวนานาทุกท่านตามผมไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับนาทุกท่านนี่ก็คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับ อย่างที่นานาทุกท่านได้เห็นไปตั้งแต่ข้างต้นจนถึงตอนนี้นะครับ นี่คือเทคนิคนะครับที่เราจะติดตั้งฝาปิดดุมนะครับ โดยที่ไม่ทากาวประเกนนะครับ ก็จะมีเทคนิคประมาณนี้นะครับ จุด สำคัญหลักๆเลยก็คือความสะอาดของหน้าแป้นทั้งตัวฝาและก็ตัวดุมนะครับ จุดที่2ก็คือลำดับการขันนะครับ จุดที่3ก็คือค่าขันนั่นเองนะครับ ผมก็จะเพิ่มจาก10 นิวตันเมตรเป็น12 นิวตันเมตรนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ3อย่างนี้จะต้อง พิเศษนิดนึงนะครับนานาท่าน เพราะว่า เขาไม่มีกาวประเกนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะสุ่มเสี่ยงต่อคราบสกปรกที่อยู่ด้านนอกเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็จระบีที่เขาละลายอยู่ด้านในเนี่ยจะออกมาด้านนอกได้นะครับนานาท่านก็ประมาณนี้ ตรงนี้ผมก็ได้ทดลองแล้วนะครับนานาท่านก็ไม่มีคราบจระบีนะครับที่ละลายอยู่ด้านในเนี่ยออกมาด้านนอกเลยนะครับ แล้วเมื่อสักครู่นะครับที่นานาเห็นเนาะนะครับ ก็ไม่มีคราบโคลนเนี่ยเข้าไปด้านในเลยนะครับนานาทุกท่านก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับเทคนิคนี้ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับนานา FC ของผมทุกท่านนะครับ ในส่วนของวันนี้แล้วก็คลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ